สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิวนะครับ Next Gen STD นะครับกระบะหรือกระบะตอนเดียวของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว 4x2 นะครับราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับขนาดของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์นะครับธรรมดา 5 สปีดด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะครับว่าคันนี้นะครับรถของเรามีอะไรให้บ้างสำหรับตัวกระบะนะครับตอนเดียวนะครับที่สำหรับใช้งานเน้นบรรทุกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ในไร่ในสวนนะครับหรือใช้ในเรื่องของการขนส่งนะครับต่างๆนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่านะครับบรรทุกได้เยอะมากๆเลยคุ้มค่ามากๆด้วยนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลย ไฟหน้าเดิมๆนะครับของเรานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นโคมแบบฮาโดรเจนมาพร้อมกับโคมแบบ multi reflector นะครับมีในส่วนของครอบไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ทำให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นขึ้นมานะครับตัวนี้ในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยมีโลโก้ Ford นะครับพร้อมกับตัวตะแกรงนะครับตัวนี้นะครับที่ลมเข้าที่ด้านหน้าแล้วก็กระจายออกที่ด้านข้างได้ดีนะครับตรงบริเวณกันชนด้านหน้านะครับรวมถึงด้านล่างของตัวรถนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นตอนเดียวเลยนะครับที่เป็นสีแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เราได้ติดตั้งเพิ่มให้นะครับเรามีรูรองรับนะครับเป็นเบ้านะครับรองรับสำหรับการติดตั้งนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งไฟตัดหมอกมีปุ่มเปิดปิดนะครับภายในตัวรถให้ด้วยนะครับสำหรับตัวตอนเดียวของเราก็มีห่วงลากจูงมาให้1ตำแหน่งนะครับอยู่ที่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับสำหรับบริเวณฝากระโปรงนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับฝากระโปรงรุ่น Next Gen เนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ราบเรียบเหมือนกับรุ่นตัวก่อนนะครับก็จะมีมิตินะครับตัวนี้นะครับก็ช่วยในเรื่องของทิศทางลมนะครับก็วิ่งนะครับก็สามารถลู่ลมได้ดีนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อมากันเลยนะครับในส่วนของล้อนะครับล้อแม็กนะครับล้อเดิมของเราเป็นล้อกระทะนะครับขนาด 16 นิ้วคันนี้นะครับเราได้เปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กเอาล้อแม็กของรุ่น Wildtrak นะครับมาใส่นะครับสเปคยางนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นยางของ Toyota นะครับสเปคยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับเป็นยาง RT นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของยางนะครับที่เป็นลูก เป็นตัวที่นะครับดอกยางเนี่ยนะครับก็จะดูใหญ่ๆนะครับเหมาะแก่การวิ่งนะครับในพื้นผิวขรุขระนะครับทางลูกรังเป็นอย่างดีเลยนะครับหรือเหมาะกับการใช้ในไร่ในสวนนะครับสำหรับตัวยาง RT นี้นะครับเนี่ยครับตัวแม็กก็เต็มซุ้มล้อเลยแล้วก็การใส่เนี่ยก็ไม่ติดด้วยในส่วนของบังโคลนนะครับเรียกว่าใส่มาแล้วก็พอดีกับตัวรถด้วยนะครับ กระจกมองข้างของเรานะครับก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของฟิล์มเราก็ติดเป็นฟิล์มเกรดเซรามิกรอบคันนะครับกันศาสตร์นะครับเราก็มีติดตั้งเพิ่มให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะครับว่าภายในของตัวรถเนี่ยนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวตอนเดียวของเรานะครับเนี่ยครับ ก็จะมีในส่วนของกระจกนะครับตัวนี้นะครับที่เปิดปิดก็เป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับตัวคาย central lock นะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับของเรามีระบบเป็นแบบไฟหน้าออโต้ให้รวมถึงที่เปิดไฟตัดหมอกแยกให้นะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับพวงมาลัยของเราก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับหน้าจอกลางของเรานะครับตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 10 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย รองรับ Ford Pass ด้วยนะครับ เกียร์ของเรานะครับ อย่างที่อันแจ้งไปนะครับ เป็นเกียร์แบบ 5 speed นะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวของเราเน้นบรรทุกนะครับ เกียร์ 5 speed เนี่ยก็เหมาะแก่การในการ ลากรอบเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับในการลากเกียร์นะครับสำหรับตัวตอนกระบะของเรานะครับ ก็จะมีบาร์เหล็กนะครับ ตัวนี้เพื่อเอาไว้สำหรับในการมัดของนะครับ มัดสัมภาระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางเกษตรนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวครอบนะครับ ตัวนี้ขอบ liner นะครับรอบคันเลยนะครับ หรือเราจะใส่ในส่วนของตู้ทึบต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีรูน็อตนะครับไว้สำหรับรองรับนะครับ ตัวนี้ทั้ง roll bar นะครับต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ ด้านท้ายนะครับของตัวรถก็จะมีโลโก้ Ford นะครับ ตัวนี้เราได้ติดตั้งเพิ่มนะครับในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ เชื่อมต่อกับหน้าจอกลางนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับอะคริลิกนะครับ เราได้ติดอะคริลิก 4x4 เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับสำหรับด้านท้ายของกระบะเรานะครับ พื้นที่ในการบรรทุกเนี่ยเรียกว่าทั้งกว้างทั้งยาวมากๆเลยนะครับ รองรับ การบรรทุกได้ดีมากๆด้วยนะครับ ตัวเนี่ยนะครับซุ้มล้อของเรานะครับ ก็เป็นโป่งแบบมีที่มีขนาดเล็กลงจากเดิมนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของนะครับ ของที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถวางได้นะครับนี่ครับราคาของเขานะครับ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ กันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงศูนย์เลยนะครับ ที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ เพื่อเวลาเราก้าวขึ้นหยิบของภายในตัวรถเนี่ยนะครับ เรียกว่าสะดวกสบายด้วยนะครับครอบไฟท้ายที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้านะครับอยากได้กระบะนะครับที่เป็นกระบะตอนเดียวเอาไว้ใช้ในกิจการของท่านนะครับ หรือเอาไว้ใช้ในไร่ในสวนนะครับ ทักเข้ามาราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ คุ้มค่าเหมาะกับการบรรทุกมากๆด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้กระบะตอนเดียวไว้ใช้งานนะครับ ทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับ อันจะแนะนำการออกรถให้นะครับ เป็นเรื่องง่าย อยากตกแต่งแบบไหนหรืออยากได้แบบนี้นะครับ ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาอันนะครับสำหรับคลิปนี้อันรีวิวนะครับ ตัวกระบะตอนเดียวแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ว่าอันจะรีวิวรถฟอร์ดรุ่นไหนสีไหนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ